ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ปีการศึกษา 2563 ของนายชิษณุพงษ์เอเวอเรสต์อีแวน ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนวัดอินทบุรพา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2ประวัติส่วนตัว นายชิษณุพงษ์เอเวอเรสต์อีแวน เกิดเมื่อวันที่ 18 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2534 อายุ 30 ปี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 374 หมู่ 4 ตำบลปราสาท อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2548 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด พุทธศักราช 2553 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร พุทธศักราช 2558 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาดนตรีศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ประวัติการเข้ารับราชการ ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดอินทบุรพา ตำบลบ้านปรือ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 และดำรงตำแหน่งครูเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 โรงเรียนวัดอินทบุรพา รวมอายุราชการ 4 ปี 2 เดือน งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานสอนในกลุ่มสาระศิลปะ ในรายวิชาทัศนศิลป์ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาดนตรี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนรวมทั้งสิ้น 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานประชาธิปไตย เจ้าหน้าที่งานทะเบียนวัดและประเมินผล และปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ซึ่งได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาทัศนศิลป์และรายวิชาดนตรี ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านทักษะการปฏิบัติ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการสังเกตพฤติกรรมการเรียน การสอบถาม การสัมภาษณ์ และมีการประเมินผลตามสภาพจริง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ข้าพเจ้าได้จัดบริบทในชั้นเรียนให้มีความเป็นระเบียบ สะอาด น่าเรียน พร้อมทั้งมีการจัดอุปกรณ์ที่พร้อมต่อการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน สอบถามพฤติกรรมความเป็นอยู่ของผู้เรียน และมีการคัดกรองนักเรียนในชั้นเรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเอง โดยได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตร พัฒนาครู ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด และได้อบรมหลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาของผู้เรียน รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดวงดนตรีสตริง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 67 ปีการศึกษา 2560 ณ จังหวัดขอนแก่น รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการประกวดวงสตริง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 68 ปีการศึกษา 2561 ณ จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษา และเยาวชนแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปี 2562 เมืองแปะเกม ชนิดกีฬาเซปักตะกร้อ รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย และเหนือสิ่งอื่นใด ไม่มีความภาคภูมิใจใดเทียบเท่ากับการที่ลูกศิษย์ได้เป็นคนดีของสังคม ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณครับ